Un shuka i taka un shuka ta un shuka i taka un shuka ta un shuka i taka un shuka ta un shuka i taka un shuka ta.
มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มพลังกันนะฮะ
ส่งลิงก์ยังจะได้ไปก๊อปปี้ลิงก์
เราจะมาเพิ่มพลังมาปลุกไฟกันนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบไอ้ช่วงนี้
เขาเดาดิ
มันสถานการณ์บ้านเมืองด้วย การเมืองด้วย เรื่องของโควิดด้วย เรื่องของเศรษฐกิจด้วยอะไรโน่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายเนาะ มันรู้สึกว่า ใช้ชีวิตค่อนข้างยาก แล้วก็อยากจะหางานเสริมทำ ตั้งใจทำธุรกิจ ตั้งใจทำอินดีม ก็รู้สึกว่าเออพลังใจพลังไฟมันหายไปเยอะ เพิ่ง โอ พี พี เสร็จพอดีเลย ยอดเยี่ยมมากเลยครับ นะฮะ ยุ้ยมาถึงมากรี๊ดเลยนะ มึงกรี๊ดทำไม ฮะ
เป็นสาวเป็นสาว
แนะนำนะฮะ แนะนำให้อยากจะแชร์รีบแชร์เลยนะครับ นะครับ ผมแนะนำให้ให้คนละหนึ่งแชร์ แชร์ออกไปให้ได้ ถ้ารักกันจริงก็คนละสิบแชร์ แชร์กันออกไป ผมไม่เคยพูดให้บอกให้แชร์มาก่อนเลยถูกไหม
ทีแรกจะคิดถึงพี่ยศแต่ขอคิดถึงพี่ก้องก่อน
ไม่เคยเลย นะหวัดดีหวัดดีหวัดดีจ้า ครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
ทอม
ไม่เคยบอกให้ทุกคนแชร์ ไม่เคยบังคับเลย แต่วันนี้ครั้งนี้ขอเลยฮะ ขอให้แชร์ออกไปครับ ทีแรกว่าจะคิดถึงพี่ยศ แต่ขอคิดถึงพี่ก้องก่อน พี่ก้องคือใคร รู้ได้ไง ตอนนี้ผมอยู่กับใคร เออ ไม่บอกนะฮะ ยังไม่บอก แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเจอกัน เดี๋ยวขอ ขอจำนวนคนอีกนิดนึง ขอแชร์ให้ผมอีกนิดนึงนะครับ อ่านะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะได้เจอแน่นอนครับ เดี๋ยวจะได้เจอ สวัสดีมาทันฟังพี่ยศอีกแล้วนะฮะ รู้ไหม เข้าอินดีมเพราะพี่เนี่ยแหละ โอ้ยขอบคุณมากครับ นะฮะ ผมก็ทำอินดีมเพราะพี่เหมือนกัน
พี่ต้นโดนใจแล้วด้วย
ฮะ ฮะ โอเค จัดไปสามแชร์ขอบคุณมากฮะ อ่ะ ก็พร้อมไม่พร้อมนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษของผมนะฮะ กับเพื่อนๆหลายๆคนเลย รวมถึงพี่ๆน้องๆที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ หรือได้มามีโอกาสดูย้อนหลังด้วยนะ ก็จะบอกว่าไงดีล่ะ อ่า หัวใจ หัวใจของทุกคนเรียกร้องแหละนะครับ ผมเชื่อว่าไลฟ์เนี้ยมันจะทำให้เรามีพลัง ทำให้เรามีไฟที่จะออกไปต่อสู้ได้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนได้เจอนะฮะ คนที่มาเพิ่มพลังให้กับผม เพิ่มพลังให้กับครอบครัวพวกเรา นะฮะ คนที่เพิ่มพลังให้กับครอบครัวเราอยากเจอหรือยัง
เย้
ใคร อยากเจอหรือยัง
อยาก
ครับ คนคนนั้นคือภรรยาผมเองนะฮะ
เย้
สวัสดีคุณยศมาดึกจังง่วงแต่จะอยู่อยู่ด้วยกันอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน ฟังคุณยศเป็นกำลังใจค่ะ คนที่จะพูดต่อจากผมไปเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆได้มากกว่านี้นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเพลานะครับ
เวลา
เรียนเชิญพบกับพี่ก้องห้วยไร่ครับผม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เสียงนี้ก็ได้ยินด้วยเหรอเนี่ย
นะ ได้ยินฮะได้ยินเสียงชัดเจนมากครับเดี๋ยวให้พี่ก้องทักทายนะฮะ
อ๋อ ก็
ทักทายพวกเราหน่อย
ก็สวัสดีสมาชิกอินดีทุกๆคนนะฮะพี่น้องอินดีวันนี้ก็อยู่กับโอ้โหทั้งพี่ยศทั้งหลายคนหลายคนนะฮะ
หลายหลายคนเลยหลายคนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบิดกล้องให้ดูว่ามีใครบ้าง
ฮะก็วันนี้ก็มีโอกาสมาเชียงใหม่ก็ไหนๆก็ต้องขอมาสักการะ
ครับ สักการะ
พี่ๆสักการะพี่ๆทุกคนที่
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ก้องใช้คำว่าสักการะกับพวกเราแล้วฮะ
เชียงรายด้วยเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่เออว่าเป็นไงบ้างเออไหวกันไหม
เชียงใหม่ครับ ฮะ สบายมาก
ดีกันหรือเปล่าฮะฮะเป็นไงพี่ยศสบายดีไหม
ฮะสบายมาก ก็ happy ครับตอนนี้ยิ่งยิ่งช่วงช่วงเดือนพฤศจิกา
อืม
เรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นครับพี่ก้อง
ครับ
คือ ผมไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนของของสมาชิกจริงๆที่ตอนนี้เนี่ย ยอด ส่วนตัวยอดรายได้ของตั้งแต่เดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกา พุ่งพรวดเลย
เนาะ
หลายๆคนได้เงิน สี่พัน ห้าพัน หมื่น สองหมื่น ภายในวันเดียวนะ
ครับ
แล้วมีบางคนได้ถึง สี่หมื่น บาทด้วย
อืม
อืม
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ท้าทายแล้วกันก็มาเจอพี่ๆทุกคนก็อยากมาให้กำลังใจแล้วก็อยากให้กำลังใจพี่น้องอินดีทุกคนฮะก็ผ่านไลฟ์ของพี่ยศครั้งนี้แล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ก็พฤศจิกาก็ฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้วก็เป็นเดือนแรกของการหยุดพักชำระหนี้ ของธนาคารพาณิชย์
อ๋อเออเออใช่ใช่
ฮะก็สิ่งที่บอกก็คือว่าอย่างที่บอกคือธุรกิจที่สองงานที่สามกิจการที่สี่จำเป็นต้องมีก็หวังว่าอินดีมก็สิ่งที่เราสร้างกันมาด้วยกันตั้งแต่สองปีกว่าก็หวังว่ามันจะมาช่วยเราในช่วงนี้แล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ครับก็หวังว่าเช่นนั้น
ก็ ทุกคนก็บอกนะคิดถึงคิดถึงคิดถึงคือคือจริงๆเราเห็นพี่ก้องบ่อยมากในในโทรทัศน์นะครับในโทรทัศน์แต่ว่า
<laughs>
จะบอกว่าไงดีอะในฐานะที่เป็นประธานของเรานะฮะประธานของบริษัทอินดีมเรานะครับ
ครับ
เรา โอ้ก็ไม่ค่อยได้เจอเนาะช่วงนี้
อืมแต่ก็ได้เจอพัทยาเดี๋ยวก็เจอ
นะ พัทยางานอะไรวะ
เอออย่าสิ
ท่องเที่ยวอ๋อ อ่างานท่องเที่ยว
ฮะ
ใช่ใช่ใครนะฮะที่ที่มีทริปท่องเที่ยวของพัทยารอบนี้ก็รับรองได้ครับว่าเจอป๋าเราแน่นอนนะฮะ
ถามว่าอยากเจอไหมก็อยากเจอทุกคนก็ถ้ามีโอกาสได้ไปที่ไหนก็ไปได้โทรมาชวนด้วยเขาจะได้มาหรืออยากให้ไปที่ไหนก็บอกไปได้ไปได้ทุกที่
อ่า เนี่ยบอกเนี่ยอยากเจออยากกอดเนี่ยเห็นไหม
<laughs> อยากเจอทุกคนเหมือนกันครับ
ครับก็เดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ท้าทายแบบที่พี่ก้องบอกไว้เลยนะฮะก็
ครับ
ไม่รู้เด็กส่วนตัวผมเองผมก็ท้าทายนะเพราะว่าผมอยากจะให้เดือนนี้ มันสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราแบบสวนกระแส
ผมว่ามันก็ท้าทายผมว่าในในในทุกวิกฤตหรือทุกเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญแล้วผมว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันไว้เมื่อสองปีกว่าที่แล้วอ่ะมันมันช่วงเวลาเนี้ยที่มันจะบอกเราว่าจริงๆแล้วอ่ะปลดหนี้คืออะไรจริงๆแล้วคืออินดีมคืออะไรที่เราเป็นแพลตฟอร์มการที่เราเป็นสามารถทุกคนเข้าถึงได้ง่ายๆอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจทำเมื่อสองปีที่แล้วก็หวังว่าอันเนี้ยจะได้กลับมาหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆทำให้พวกเราสามารถผ่านช่วงที่มันยากลำบากนี้ไปได้
อือฮึ พี่ก้องคิดว่าถ้าพวกเราตั้งใจทำอินดีมเดือนพฤศจิกากันแบบสุดตีนเลยเนี่ยเต็มที่เลยเนี่ยเอาแบบ เอาแบบตายกันไปข้างนึงกูไม่สนอ่ะ
ฮะ
พวกเราจะมีโอกาสปลดหนี้ได้ในสถานการณ์แบบนี้ไหมจากอินดีม
เป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้คือสุดท้ายแล้วผมว่าถ้าธุรกิจผมว่ามันถึงช่วงเวลาแหละมันถึงช่วงเวลาของธุรกิจอย่างอินดีมธุรกิจคือ Network Marketing คือ
ครับ
จะมาช่วงนี้แหละ
ฮะ
ครับ
ก็ไม่รู้นะ ส่วนตัวส่วนตัวผมเองผมผมก็เชื่อมั่นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วมันก็เริ่มเห็นสัญญาณแล้วครับพี่ก้อง
ก็
สี่วันที่ผ่านมานี่เห็นสัญญาณละ
ก็ลองคิดดูถ้าในแง่ผมที่เป็นทำธุรกิจแล้วก็อยู่กับ เอส เอ็ม อี ใช่ไหมการจะหาลงทุนกับธุรกิจในช่วงเนี้ยมัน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 ท้าทายเกินไปไง
ครับ
แล้วมันใช้เงินเยอะเกินไปผมว่าอินดีไม่ได้ใช้เงินเยอะแล้วผมว่า
ฮะ
return แล้ว return อาร์ โอ ไอ return on invest อะ
ครับ
ผมว่ามันมันมันน่าที่จะลองที่ผ่านมาก็คือใช้แค่ประสบการณ์ใช้ความรู้ใช้ความอดทนผมว่าอันเนี้ยสามารถที่ผมเป็นธุรกิจที่น่าทำสุดในยุคนี้แล้วกันนะ
ครับ
ฮะ
นะก็เดือนนี้พวกเราทำกันเต็มที่แน่นอนอ่ะใครใครนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะรู้ว่าจะทำเต็มที่ไหมนะพิมพ์พิมพ์บอกให้พี่ก้องดูหน่อยดิ
ไม่เคย
พิมพ์ให้พี่ก้องอ่านหน่อยสิว่าเราจะตั้งใจลุยกันขนาดไหน
ไม่เคยไม่เคยไลฟ์ไลฟ์เลยเขาต้องทำไง
ในเดือนนี้ ไม่ต้องทำอะไรพี่พี่นั่งคุยกับมันไป
เอาเหรอ
ฮะ อ่าแล้วพี่ก็เตรียมอ่าน
อย่าเพิ่งนะมองรูไหนอะมองรูนี่หรือมองรูนี่
มองมองมองหน้าตัวเองเนี่ยนะฮะแล้วก็อ่านอ่านตัวหนังสือนี่แหละ
อ๋อเหรอ โอ้โหวันนี้ครับจะบอกว่าตายาวก็ทุเรศนะ
ฮะ ผมก็ผม
มัน
คือ
คือคือคุณต้องพยายามถอยมาเนี่ยเพราะมันมองไม่
เราก็ใส่ ผมก็พยายามใส่แว่นอยู่ มองเห็นตัวหนังสือไหม
อ๋อ น่ารักที่สุดเลย
เต็มที่ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยอ่า
ลุยสุดๆทำได้ครับ
คุณปานีฝากลุยด้วยนะอ่า คุณรุตนะครับฝากด้วยคุณชายเมนทอสเมนทอก
เออทำเต็มที่ครับ
เออทำเต็มที่นะขอบคุณมาก
นะแต่ละคนน่ารักนะลุยลุยนี่คืออันนี้มัน delay ด้วยนะจริงๆตอนนี้คนพิมพ์เยอะมาก
ฮะ เหรอครับ
ครับแล้วแต่มัน delay อยู่นะฮะก็ให้พี่ก้องเดี๋ยวเจอกับอีกหลายๆท่าน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเจออีกหลายท่านครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ก้องอวยพรให้เราหน่อย
ครับ
นะครับกับคนที่มีใจสู้เดือนนี้อยากจะปลดหนี้อยากได้ สี่หมื่น บาทวัด สี่หมื่น บาทต่อวันจากอินดีมในเดือนนี้
ครับก็สำหรับนักสู้ทุกท่านนะฮะนักสู้สำหรับอินดีมสมาชิกทุกท่านผมว่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้หลายอุปสรรคที่มันเข้ามาหรือแม้แต่ความท้าทายของปีนี้ที่เขาว่าแย่ผมว่าขอให้ตั้งใจให้มันมั่นผมว่าโอกาสมันถึงของพวกเราทุกคนแล้วสำคัญที่สุดฮะสูดหายใจลึกๆเดินทางไปด้วยกันเดินทางไปพร้อมกับอินดีมแล้วขอให้ตื่นขึ้นมาคืนนี้ทุกวันเป็นวันที่สำเร็จของทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ก้องมากครับขอบคุณครับโอ้ยยังไงพอพอพอเดี๋ยวพวกแกจะหายคิดถึงกันมากเกินไปนะครับนะฮะก็เราก็พบเจอไปแล้วนะครับกับคุณก้องห้วยไร่นะฮะ เอาไม่ใช่ <laughs> พี่ก้องอัครรัตน์นิติพลพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านของเราอีกหนึ่งท่านฮะอีกหนึ่งท่าน ที่ไม่ให้เจอก็ไม่ได้นะ คือต้องบอกว่าผมผมเซอร์ไพรส์มากที่มาเจอ คนคนนี้นะจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ พี่ตรงครับผมขอเสียงตบมือพี่ตรงหน่อย พี่ตรงนี่ต้องเอาโทรศัพท์ไปใกล้ๆนะชื่ออะไรนะพี่ตรงวอร์มอัพ ให้พี่ตรงอวยพรให้พวกเราหน่อยนะครับเดือนนี้เราจะตั้งใจทำงานกันเต็มที่แบบที่พิมพ์กันมาเลยนะฮะ
อ๋อ
อ่าเราจะตั้งใจทำงานกันนะให้พี่ตรงช่วยอวยพรให้พวกเราหน่อย
ก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจทำงานกันครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ครับผมเราได้ยินเสียงกระซิบจากพี่ตรงกันไปแล้วนะฮะ ขอบคุณมากขอบคุณพี่ตรงมากขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวเจอคนต่อไปนะฮะนอกจากก้องห้วยไร่แล้วนะฮะ ตรง ตรง ตรงอะไรนะ วอร์มอัพตอนนี้เจอ สาวบ้างนะฮะเจอสาวบ้างนะฮะ
อ้าวมาทางนี้ก่อนเหรอ
วันวันนะฮะวันนี้วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามากันเยอะมากนะครับอยากจะให้ไลฟ์เนี้ยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะฮะ ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณ นันนี่เกอร์ลี่เบอรี่ค้รับวู้วู้
เย
นะฮะ
เย้ให้ดอกไม้
เดี๋ยวให้คุณนันนี่
มีกลิ่นปลาด้วย
<laughs> นะเดี๋ยวให้คุณนันนี่ช่วยอวยพรให้กับพวกเราหน่อยเราตั้งใจทำกันเต็ม้ที่
เย สวัสดีค่ะโหจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์เจอหน้ากันแบบนี้ตั้งนานเนาะ
นะครับ
ก็เป็นยังไงบ้างทุกคนสบายดีไหมทำไมมีพี่ตรง warm up ด้วยค่ะ
<laughs>
พี่ตรงเราเสียหมดเลย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราก็ผ่านอะไรด้วยกันมามากมายนะคะ แล้วเราก็จะต้องผ่านมันไปได้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ขอให้สู้ต่อไป ชาวอินดีมทุกคนนะจ๊ะ
นะ พวกเราเดือนนี้จะตั้งใจทำกันเต็มที่
ค่ะ เต็มที่
เราจะให้มัน เราจะให้มันเป็นว่าไงดีอะเป็นเดือนเดือนพิเศษ
ใช
ครับ
่
คือหลายๆคนเพิ่งเข้ามาทำ
ค่ะ
แล้วก็หลายๆคนทำมาปีสองปีละ
ค่ะ
ครับแต่ไม่รู้ดิส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่
อืม
ที่จะบอกว่า เอ้ย เราจะสำเร็จอ่ะ
ใช่นี่ไงเอาเป็นว่าง่ายๆ ต่อให้เกิดวิกฤตกันทั้งประเทศเห็นไหมโควิดมาขนาดนี้เราก็ยังผ่านมันมาได้ด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาบอกเลยว่า
อืม
ฝากตัวเองไว้ที่นี่ได้เลยนะคะ ฝากชีวิตของตัวเองจากนี้ไปไว้ที่นี่ได้เลย ส่วนคนเก่าก็สู้ต่อไปนะคะ มันเป็นสัญญาณที่ดีอย่างที่พี่ยศพูดก็คือเราผ่านมาได้จนถึงขนาดนี้ แปลว่าเราก็จะผ่านไปได้ด้วยดีจากนี้ไปด้วยค่ะ
นะก็มีสาวสวยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะฮะสุดยอดมากๆเลยนะครับนอกจากจะเจอหนุ่มขี้เหร่แบบพี่ตรงแล้วเรายังมาเจอสาวสวยแบบนี้ด้วยอีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่านนะฮะ เราจะพาไปเจอกับ คนนี้ฮะขาดไม่ได้เลยพี่โจโพไซดอนครับ
สวัสดีครับ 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 ฉาฉายาน่าจะผิดนะครับ
<laughs> พี่โจต้องเป็นอะไร
อันนี้เป็นอันนี้เป็นฉายาของตรง
อ๋อ
ครับผมผมโจวัดโพครับ
โอ้โห ไม่ทำอะไร
ให้กำลังให้กำลังใจพวกเราหน่อยครับพี่โจ
ก็เดือนนี้ขอให้ทุกคนทะลุเป้าทุกคนเลยนะครับ ก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ ผมร่ำรวยทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง นะครับทำยินดีประสบความสำเร็จทุกอย่าง นะครับ ได้ขึ้น millionaire ไวๆนะครับแซงยศให้ได้เลย
มาเลย
นะครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
ครับขอบคุณพี่โจมากครับนะ
ครับ ขอบคุณครับ
นะ อวยอวยพรซะ
สาธุครับผม
ฉายาโพไซดอนไม่มีค่าเลยอะ
ใช่ครับผมผม อันนี้เดี๋ยวออกไปห่มผ้าเหลืองแล้วฮะ ถอดถอดไว้ข้างนอกครับครับ
คือเนี่ยผมกำลังบอกว่าเนี่ยที่ทุกคนกำลังพิมพ์มันอยู่ครับคือตอนนี้เขาตั้งใจทำงานกันเต็มที่เลยพี่โจ
ครับผม
ฮะแล้วก็จะทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่พิเศษจริงๆ
ครับ
ครับไม่รู้แหละว่าเดือนก่อนหน้านี้จะมีรายได้เท่าไหร่แต่เดือนนี้แต่ละคนอยากจะปลดหนี้ตัวเองให้ได้แบบสวนกระแส
ครับ ครับสู้ๆทุกคนครับ
ครับ พี่โจคิดว่าพวกเราทำได้ไหม
ทำได้แน่นอน แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมมากๆนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ คนปลดหนี้ต้องมาเยอะแน่นอนนะครับ
นะ โอเคครับก็เจอพี่โจไปแล้วนะฮะตบมือพี่โจหน่อย
โอ้เสียงดังมากนะเสียงตบมือ
พี่โจพี่โจวัดโพฮะ คราวนี้อีกหนึ่งคนครับที่ไม่ได้เลยผมอยู่นิดเดียวนะครับที่ ขาดไม่ได้ยังไงเราก็ต้องเจอเขาช่วงนี้นะฮะ
เฮ้ยใครวะนะ
ช่วงนี้ก็จะมีการเก็บตัวนิดนึงนะครับมีตอนนี้กำลังพักผ่อนเพื่อที่จะเอาพิษแอลกอฮอล์ออกจากเลือดนะฮะ ช่วงที่ผ่านมาบริโภคเยอะไปนิดนึง จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากคุณโอมครับผม
สวัสดีครับ
นะฮะก็ไม่คุณโอมไม่ได้ไลฟ์มาพอสมควรแล้วเนาะ
ครับผม
ครับก็ตอนนี้ ได้เดินทางมาเชียงใหม่นะครับกับทีมผู้บริหารครบเลยครับเห็นไหมแต่ละคนกำลังพิมพ์สาธุของพี่โจกันอยู่เลย <laughs> สาธุสาธุ ให้คุณโอมช่วยอวยพรให้พวกเราหน่อยนะครับเดือนนี้พวกเราจะตั้งใจทำงานทำทำ ตำนานอีกบทหนึ่งของอินดีมในเดือนพฤศจิกาครับ
ครับ ก็อาอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุไม่ใช่ เอาดีๆ
ครับ ก็ อ่าผมว่าไม่มีอะไรที่พี่น้องชาวอินดีมทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบททดสอบอะไรก็ตาม อุปสรรคอะไรก็ตามที่ผ่านมาเราผ่านกันมาได้แบบทุกอย่างโดย โดยแบบอย่างราบรื่น ผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็จะเป็นจุด จุดที่ เราเราอยากจะพิชิตมันอีกเป็นเป็นก้าวเล็กๆเรียกว่าเป็นก้าวเล็กๆก้าวแรกแล้วกันที่เราจะพิชิตมันอีกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะผมมั่นใจว่าทุกคนทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าผมก็ก็เจอพี่ๆเยอะ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของทุกคน ก็ อยากให้จับมือกันสามัคคีกันทำงานกันแบบเต็มที่นะครับ ส่วนพวกผมทั้งห้าคนก็จะพยายามทำ เอ่อทุกๆอย่างที่จะสนับสนุนให้พี่ๆได้ไปถึงจุดมุ่งหมายได้ให้ได้ดี แล้วก็มั่นคงแล้วก็เร็วที่สุดจ้ะ
โอ้ยขอบคุณคุณโอมมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะก็ ถ้าท่านพบไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงได้พลังกันไหมฮะ ขออนุญาตครับได้พลังกันไหม ผม
ได้
ผมว่าผมว่ามันเป็น <laughs> นิมิตหมายนะฮะเป็นนิมิตหมายที่ดีแหละครับ ก็ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้เจอทีมผู้บริหารแบบแบบครบทุกท่านแบบนี้มานานมากแล้วครับเราจะไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือที่พัทยา
ยา
นะฮะที่พัทยาทริปท่องเที่ยวของเรานะก็ตรงนี้เนี่ยบนบนบนโต๊ะที่อยู่ในห้องนี้ก็จะมีมีพ่อต้นนะครับนะอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีนี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นก ยืนดิพี่นกยืน
ยืนยืน
อ๋อยืนแล้วเหรออ๋อ นะฮะมีมิแตงนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับแล้วก็ชีวิตของผม คุณนุชนะครับ
หวาน
เราต้องจำไว้ใช้
ดีว่ะ
หยอดได้ดี
โอเค
ปิดได้สวย
พลังมาเต็มใช่ไหมโชคดีที่ทันไลฟ์นี้ครับผมผมไม่รู้หรอกนะว่าพี่ๆน้องๆรู้สึกยังไงแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมทำอินดีมเพราะว่า คนกลุ่มนี้จริงๆคนกลุ่มนี้มีคนกลุ่มนี้ถึงเป็นอินดีมได้แล้วก็เพราะว่ามีพวกเราที่มีแนวความคิดมีวิธีการมีความตั้งใจแบบเดียวกันมารวมกันมันถึงกลายเป็นอินดีมได้นะครับเดือนนี้ผมอยากจะให้พวกเราทุกคน ได้พลังนะได้พลังจาก จากเนี้ยจากทีมผู้บริหารครบๆแบบเนี้ยนะฮะแล้ว ไม่รู้ดิ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับทีมผู้บริหารที่น่ารักของเราจะทำอะไรเพื่อพวกเราบ้าง นะคือคือผมพยายามอ่านอยู่นะแต่ว่าอ่านไม่ทันจริงๆพิมพ์กันมาไวมากนะครับก็สุดท้ายผมขออนุญาตเป็นคนอวยพรคนสุดท้ายแล้วกันนะฮะผมอยากจะให้พวกเราตั้งเป้ากันครับว่าเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษ ทำไมมันถึงเป็นเดือนพิเศษเพราะมันเป็นเดือนที่หลายๆคนมองว่ามันแย่ที่สุด เดือนที่หลายๆคน ทั่วประเทศมองว่ามันแย่ที่สุดถ้าเกิดเราสวนกระแสได้ แน่นอนฮะว่ามัน มันเป็นตำนาน เราเรากำลังสร้างตำนานบทใหม่ให้กับครอบครัวเรากำลังสร้างตำนานบทใหม่ให้กับโลกธุรกิจเครือข่าย เรากำลังจะช่วยคนได้อีกเยอะแยะมากมายมหาศาล โดยที่จุดเริ่มต้นก็คือช่วยให้ครอบครัวของเราเองหมดหนี้หมดสิน นะฮะ ก็ขออวยพรนะครับให้ทุกคนประสบความสำเร็จไม่ว่าตัวเองจะตั้งเป้าไว้กี่บาทไม่ว่าตัวเองตั้งเป้าว่าจะอยากจะได้เท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่พี่ๆผู้บริหารของเราทุกคนที่ได้ฟังไปเมื่อกี้เขาก็ส่งพลังอวยพรให้ทุกคนประสบผลสำเร็จให้ได้ ตามที่ตัวเองต้องการเลยนะแล้วก็ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะครับก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเจอแต่คนดีๆนะครับเจอแต่กัลยาณมิตรครับคนไม่ดีคนที่ มุ่งหวังร้ายกับเรามันจะเข้ามันจะไม่ได้เข้ามาอยู่ในเส้นทางของพวกเราเลยนะฮะมาช้าเดี๋ยวย้อนหลังกันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับหมดแรงเมื่อไหร่มาเปิดไลฟ์นี้ดูนะครับดาวน์โหลดไลฟ์นี้ไปใส่โทรศัพท์ตัวเองไว้ก็ได้หมดแรงเมื่อไหร่มาเปิดดูนะฮะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่พวกเราใจฟูเนาะมันก็มันก็ฟูจริงๆฮะ อยากจะให้ทุกคนได้มาอยู่ตรงนี้เลยอะอยากให้มาอยู่ตรงเนี้ยมัน มันอธิบายลำบากนะครับเอาเป็นว่าเดือนนี้เดือนเกิดด้วยเหรอ Happy Birthday นะฮะ ก็ ตั้งใจแล้วกันครับ ตั้งใจแล้วกัน ถ้าเกิดอยากจะพลิกชีวิตอย่าคิดที่จะมีข้ออ้าง นะ ลุยไปด้วยกันสำเร็จไปด้วยกันครับ เดือนนี้เอาเงิน หลักล้านหลักแสนหลักหมื่นตามที่พี่ๆน้องๆต้องการเลยนะ โอเคป่ะ
โอเค
โอเคนะ ฟูมากๆเลยนะ รักผู้บริหารและคุณยศดีให้ดีนะ ยังมีคุณยศ ฮะ นึกว่ารักแต่ผู้บริหารกูไลฟ์ตั้งนานไม่ขอบคุณกูด้วยเดือนนี้ขอสามแสนรักมากเลยนะขอบคุณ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 มากๆครับก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางผู้บริหารก็จะมีภารกิจต่อเนื่องนะครับตรงนี้ก็เลยขออนุญาตท่านไลฟ์นะให้ท่านออกออกในกล้องของเราเป็นสิริมงคลนะฮะโอเคก่อนจากกันเดี๋ยวดูในมุมกว้างกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนจากกันคืนนี้นะครับทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ไปแล้ว เย้ดังๆหน่อย
เย้
ไปแล้วครับ
สำเร็จ
นะพี่ก้องเราตอนนี้ เมาเหล้าบ๊วยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
ต้องบอกว่าหวานชื่นใจ มัน
ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วยังไงเดี๋ยวเดี๋ยววันสองวันนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์
หัวใจ หัวใจพองโตเหมือนแฟนกลับมาไอ้นุ้ยบอก
คุยเนื้อหากันอีกทีหนึ่ง รักทุกคนนะครับบ๊ายบาย
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.